สวัสดีครับ เซลปุ๊นะครับเรืองชัยมอเตอร์ครับผม ที ที สามจุดห้าศูนย์ ครับมือสอง นะครับ คันนี้ ยังไม่ออกไปไหนนะครับ ชั่วโมงทำงานครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมงนะครับคันนี้ ดันดินหน้านะครับก็จะเป็นของ เอส เค ครับ คันนี้ ครับ control แยกนะครับคันนี้ ฐานหลังครับจะเป็นอของ ซี เอ็ม ที นะครับ หกใบ ครับผม ครับ ด้านหลังก็ไม่มีเยิ้มนะครับ สภาพก็ยังดีๆนะครับ หลังคาครับไม่มีแตกหักนะครับ ดอกยางก็ยังเยอะอยู่เลยนะฮะคันนี้ ปีสองห้าหกสองครับ สภาพสวยๆนะครับ ก็รถทุกคันจากเรืองชัยนะครับก็จะมีการรับประกันนะครับรับประกันอยู่ที่หกเดือนครับ ถ้า ใครสนใจนะครับก็สอบถามได้ครับ มีบริการหลังการขายให้ตลอดนะฮะ ไม่ขายทิ้งนะครับก็คือดูแลตลอดอายุการใช้งานครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ไม่มีรั่วนะครับ ไม่มีรั่วครับ ใครสนใจก็สอบถามได้ครับราคาก็ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทครับ ห้าแสนแปดหมื่น บาทยังไงก็โทรมาสอบถามได้ครับต่อรองได้นะฮะ ส่งฟรีนะครับในเขตภาคอีสานนะครับ ครับผมก็จะมีรถเข้ามาเรื่อยนะฮะ หลักๆตัวที่ขายดีตอนนี้ก็จะเป็นตัว ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะครับเข้ามา